พอเราเปิดหน้างานเสร็จมีพื้นที่ทำงานนะครับ เราก็ลงไปสำรวจระยะหวังผลนะครับ ที่เราจะต้องตัดขึ้นมา และชิ้นงานใหม่ที่จะนำลงไปแทนชิ้นงานเก่า ก็จะต้องเป็นระยะที่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าเท่ากันเป๊ะไม่ได้นะครับ ถ้าเท่ากันเป๊ะจบเลยเพราะวันนี้เคสนี้ไม่เหมือนกับเคสอื่นนะครับ วันนี้เป็นท่อขนาด 300 นะครับระเบิดหรือที่พวกเราเรียกกันเองว่าลั่น ส่วนสาเหตุจะเป็นอะไร เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I care about bleeding. This is my last resort.
เปิดหน้างานออกมาที่แรกโอเคครับ เราก็ทำกันตาม step นะครับสำรวจแล้วหาระยะหวังผลตัดขึ้นมานะครับจนได้ลงมือเลื่อยถึงได้รู้นะครับ ว่าลายท่อมีอาการค้านและขืนพอหนีบใบเลื่อยหักกระจายหมดเลยครับ งานนี้เราเลยต้องพึ่งหินเจียนะครับใส่ใบตัดและลงไปตัด งานนี้มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวเรามีแนวทางการปฏิบัติในระบบ safety ที่ทีมงานอื่นๆ ก็ทำกันเหมือนกันนะครับผมก็เลยไปขอแนวทางปฏิบัติของทีมงานมานะครับว่า
ให้ลูกพี่ทำให้ลูกพี่ทำ
โอเค ปลอดภัยตัวใครตัวมันนะครับช่าง
Cut my life into pieces. I reach my last resort.
งานนี้บอกได้เลยครับ สลับกันเพลินเลยทั้งใบเลื่อยทั้งใบตัดพอตัดเสร็จแล้วยกชิ้นงานขึ้นเราก็วัดจากหน้าตัดซ้ายไปชนหน้าตัดขวา แล้วเราก็จะได้ระยะหวังผลจริงๆ เอาไปวัดชิ้นงานใหม่แล้วตัดลงมา แต่ถ้าว่าการวัดการตัดครั้งนี้ ตอนนำชิ้นงานใหม่ลงมา จะต้องมีระยะห่างเท่าๆกันที่เส้นรอบวงตรงหน้าตัดจะต้องไม่เกิน1เซนนะครับพอตัดได้ตามระยะที่ต้องการนะครับ ทางฝั่งนี้ก็เตรียม G-bow นะครับ โดยที่ G-bow ฝั่งด้านในซ้ายขวาจะอยู่ที่ชิ้นงานใหม่นะครับ ประกอบรอไว้ และ G-bow ฝั่งด้านนอกซ้ายขวาก็จะอยู่ที่ชิ้นงานเก่าด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานข้างบนลงไปวางให้ได้ตำแหน่งลายเดิม แล้วก็ประกอบ G-bow เข้าด้วยกันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care if I die bleeding? You did me wrong, you did me right. If I took my life tonight, she deserved that I might. But you listen out of sight. I contemplation suicide. 'Cause I'm losing my sight, losing my mind. Wait, somebody would tell me I'm fine. Losing my sight, losing my mind. Wait, somebody would tell me I'm fine. Nothing, alright. Nothing is fine. I'm running.
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้ถ้าเรื่องน้ำไว้ใจเรานะครับสำหรับทีมงานน้ำบาน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับ สวีดัสสวัสดี